สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยนะครับเราเนี่ยจะมาเรียนในเรื่องของภาษีนะครับ แน่นอนนะครับว่าภาษีเนี่ยนะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับของทั้งภาครัฐและก็ภาคของเอกชนนะครับ เพราะว่าภาษีเนี่ยเป็นแหล่งรายได้หลักนะครับของรัฐที่ไปใช้ในการพัฒนาประเทศนะครับใดๆก็ตามเนี่ยนะครับภาษีเนี่ยจะถูกใช้ในเรื่องของสาธารณูปโภคนะครับการบริการการศึกษาเศรษฐกิจหรือว่าด้านอื่นๆ แน่นอนว่านะครับในเรื่องของภาษีเป็นเรื่องที่หน้าที่พลเมืองชาวไทยทุกคนเนี่ยนะครับควรที่จะรู้และจะต้องจ่ายอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยในฐานะที่เราเป็นพลเมืองไทยนะครับเราก็จะต้องรู้เหมือนกันว่าภาษีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันมีประเภทของมันไม่ว่าจะเป็นภาษีทางตรงนะและก็ภาษีทางอ้อม เดี๋ยวเราเนี่ยนะครับจะมารู้กันว่าภาษีทางตรงเนี่ยจะมีอะไรบ้าง ภาษีทางอ้อมจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าตรงส่วนนี้เนี่ยจะเอาไปสอบข้อสอบ final เนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่า 3-4 ข้อแน่นอน ดังนั้นเนี่ยนะครับเราลองกลับไปดูนะครับกลับไปทบทวนแล้วก็ไปเพิ่มเติมจากส่วนที่ครูเนี่ยนะฮะได้อธิบายเบื้องต้นนะครับ อ่ะนะครับมาส่วนแรกกันเลยลูกนะครับส่วนแรกเนี่ยก็คือภาษีทางตรงนะครับเราเรียกมันว่า direct tax นะ ภาษีทางตรงนะครับเป็นภาษีที่ผู้เสียภาษีเนี่ยจะต้องจ่ายให้กับภาครัฐโดยตรง และจะไม่สามารถผลักภาระภาษีให้กับผู้อื่นได้นะครับ ความหมายก็คือนะครับคุณจะต้องจ่ายภาษีตรงนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณมีอสังหาริมทรัพย์ คุณมีอสังหา คุณมีรายได้ คุณมีกำไรนะครับ คุณจะต้องจ่ายภาษีโดยที่คุณจะให้คนอื่นจ่ายแทนคุณไม่ได้ นั่นคือทรัพย์สินของคุณนะอ่ะภาษีนี้มีอะไรบ้างนะอันแรกเลยก็คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ก็ตรงนี้เป็นภาษีที่เก็บจากรายได้นั่นแหละนะครับของบุคคลต่างๆ ทั่วประเทศเลย ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรข้าราชการ ค้าขายหรือธุรกิจ ใช่หมดนะครับ มันก็คือพวกเงินเดือนค่าจ้างกำไรคุณต้องจ่ายนะฮะสองนะครับก็คือภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของกำไรนะครับของทางคุณเปิดบริษัท คุณเปิดห้างหุ้นส่วนจำกัด ถ้าคุณมีกำไร คุณก็จะต้องจ่ายภาษี 3นะครับก็คือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีการเก็บในทุกๆ ปีเลยนะครับ ทุก ๆ เดือนเมษาเนี่ยจะมีการเก็บนะครับ ก็คือจากที่ดินต่างๆนั่นแหละนะครับ ที่คุณถือครองหรือว่าจากอาคารนะครับต่างๆ ที่คุณถือครอง ถ้าคุณมีคุณจะต้องจ่ายทุกปีนะครับ และก็มีความน่าสนใจนะครับ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยใช้ประโยชน์จากที่ดินเนี่ยนะก็อาจจะจ่ายภาษีในอัตราส่วนที่น้อยนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ใช้ประโยชน์จากที่ดินเลยเนี่ยนะครับเขาไปดูแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องจ่ายภาษีในอัตราส่วนที่เยอะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในภาษีหลักเนาะที่จะต้องจ่ายโดยตรง 4นะครับก็คือภาษีมรดกนะครับ ก็จะเป็นภาษีที่จัดเก็บนะครับจากทรัพย์สินที่ได้รับมรดกเมื่อเกินเกณฑ์ที่กำหนดแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณเนี่ยจะให้ทรัพย์สินกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องมีการจ่ายภาษี แต่อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ ถ้าหากว่าเราเองเนี่ยนะครับมีเงินนะครับไม่ถึง100ล้านเนี่ยนะแล้วจะไปมอบให้คนอื่นเนี่ยคุณไม่ต้องจ่าย แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยนะครับมีเงินเนี่ยนะครับถึง100ล้านเนี่ยนะครับแล้วคุณเนี่ยไปมอบทรัพย์สินให้คนอื่นเนี่ยนะครับตอนที่อาจจะอยู่หรือว่าตายเนี่ยนะคุณจะต้องจ่ายภาษีนะครับ เช่น ถ้าหากว่าคุณมอบให้ลูกหลานของคุณเนี่ยคุณต้องจ่าย 5% แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ย มอบให้กับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ลูกหลานคนสืบสกุลอะไรเลยเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายให้รัฐ 10% ใดๆก็ตามเนี่ยนะครับภาษีมรดกเป็นภาษีที่แสดงให้เห็นถึงการต้องการลดความเหลื่อมล้ำนะครับฐานะของคนในสังคมก็คือคนรวยนั่นแหละนะครับก็ถือว่าเป็นภาษีทางตรงอีกประเภทหนึ่งนะฮะ สุดท้ายคือภาษีศุลกากรบางประเภทนะครับก็คือภาษีนำเข้านั่นแหละนะครับที่เขาบอกว่ากำหนดให้ผู้นำเข้าเป็นผู้จ่ายโดยตรง ดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันจะไม่เก็บจากสินค้าและบริการที่ผ่านเข้ามา แต่เมื่อสินค้าและบริการเนี่ยผ่านเข้ามาในประเทศแล้ว คนที่นำเข้านะครับจะต้องเป็นคนจ่ายภาษีโดยตรงให้กับรัฐนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็ต้องจำเนาะว่านี่คือภาษีทางตรง ครูขอให้เราเนี่ยมาดูอะไรตรงนี้เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของภาษีนิติบุคคลกับภาษีบุคคลธรรมดานะครับ ประเทศของเราเนี่ยนะฮะมีการจัดเก็บภาษี บุคคลธรรมดากับนิติบุคคลเนี่ยนะครับในรูปแบบที่เขาเรียกว่านะครับขั้นบันไดนะครับแบบนี้เป็นบันไดขึ้นแบบนี้นะครับหรือเราอาจจะเรียกว่าแบบก้าวหน้าก็ได้นะครับถ้าคุณมีเงินเดือน ยิ่งมากก็จะต้องจ่ายภาษีให้มากลองดูนิติบุคคลนะครับ ถ้าคุณมีเงิน1 ถึง 150,000 บาทต่อปีคุณไม่ต้องจ่ายภาษีสักบาท ถ้าคุณมีเงินนะครับ ประมาณ 100,000 ถึง 300,000 บาทต่อปีเนี่ยนะฮะคุณต้องจ่าย 5% สมมุติถ้าคุณมีเงิน5ล้านบาทต่อปีขึ้นไปคุณจะต้องจ่าย 35% ดังนั้นยิ่งมีรายได้มากยิ่งต้องจ่ายมากอันนี้เรียกว่าขั้นบันไดนะครับส่วน HME นะครับหรือว่าบริษัทนะครับต่างๆที่เปิดธุรกิจเนี่ย มันจะมี2อย่างด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น HME ก็คือจดทะเบียนกับ non HME ไม่จดทะเบียนนะฮะสมมุตินะครับลองดูให้ดีนะครับถ้าคุณจดทะเบียนเนี่ยคุณมีรายได้ไม่เกิน 300,000 บาทเอาไปเลย 0% นะครับจ่าย 0% แต่ถ้าคุณเนี่ยมีรายได้3ล้านบาทขึ้นไปก็คือกำไรนั่นแหละนะครับคุณก็ต้องจ่ายภาษีประมาณ 20% ด้วยกันใดๆก็ตามแล้วยิ่งมีรายได้มาก ยิ่งมีกำไรมากจะต้องจ่ายมากอันนี้คือการจ่ายแบบขั้นบันไดนะครับก็อยากจะให้เราเนี่ยเข้าใจว่ามันคือการลดความเหลื่อมล้ำนะครับของคนในสังคมนะครับก็คือแบบบันไดก้าวหน้าการเก็บภาษีแบบก้าวหน้าภาษีที่ดินก็เหมือนกันก็ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมภาษีมรดกก็ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมนะครับลองไปดูให้ดีเนาะอาจจะมีในข้อสอบก็ได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูอีกอันหนึ่งก็คือภาษีทางอ้อมนะครับเรียกว่า indirect tax นะฮะตรงนี้เนี่ยจะเป็นภาษีที่ผู้เสียภาษีเนี่ยสามารถผลักภาระให้กับผู้อื่นได้นะครับโดยมันจะรวมในราคาของสินค้าและบริการแล้วดังนั้นเนี่ย ไม่ต้องจ่ายเลยคุณถูกจ่ายอยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าคุณไปซื้อสินค้าอะไรก็ตามนั่นคือภาษีทางอ้อมนะครับและก็ถือว่าเป็นภาษีที่ เยอะนะครับเยอะเหมือนกันที่เราจะต้องจ่ายในชีวิตประจำวันนะครับลองมาดูก่อนนะฮะ อันแรกนะครับก็คือ VAT นะครับหรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับก็จะเป็นการจัดเก็บจากการซื้อขายสินค้าบริการเนี่ยทุกๆชนิดนะฮะเกือบจะทุกๆชนิดเลยนะครับในสังคมไทยเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยสังคมไทยจัดเก็บในอัตรา 7% นะครับต่อสินค้าดังนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อสินค้า100บาทนี่คือต้นทุนเนาะนะครับเราจะต้องซื้อประมาณ107บาทนะฮะพ่อค้าตั้งไว้100แต่เวลาขายจริงๆเขาต้องขาย107บาทเพราะว่าจะต้องจ่ายในอัตราของภาษีนั่นเองนะฮะ2นะครับคือภาษีสรรพามิตนะครับก็จะเป็นภาษีที่เก็บจากสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นพวกสินค้าต่างๆตามกฎหมายนะครับเขาเนี่ยจะเก็บตามความสำคัญบางสินค้าอาจจะเป็น 20% 50% 100 200 300% เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเขามองว่ามีความฟุ่มเฟือยขนาดไหนนะครับก็คือพวกแอลกอฮอล์นะฮะบุหรี่น้ำมันรถยนต์ถือว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะ3นะครับคือภาษีศุลกากรนะครับตรงนี้เนี่ยจะเก็บจากภาษีนำเข้าและการส่งออกนะครับซึ่งก็จะถูกผลักภาระเนี่ยไปยังผู้บริโภคนะครับผ่านทางราคาสินค้าดังนั้นเนี่ยเวลาสินค้านำเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยนะครับที่ด่านเนี่ยมันจะถูกคิดภาษีในราคาที่แพงกว่าปกตินะครับเขาบอกว่าที่เป็นแบบนี้เนี่ยเนื่องจากเขาต้องการควบคุมนะครับการค้าและก็ผลประโยชน์นะครับภายในประเทศไม่อยากให้สินค้าที่มันราคาถูกกว่าในประเทศเกินเนี่ยมาตีสินค้าของคนไทยเองถ้าแบบนั้นแล้วเนี่ยจะทำให้ประเทศของเราเนี่ย การผลิตในประเทศมันอาจจะมีปัญหาได้นะครับเมื่อนะครับราคาสินค้าที่มันนำเข้าของต่างประเทศเนี่ยราคามันแพงเนาะนะครับมันแพงนะครับดังนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่ทางรัฐนะครับต้องการที่จะลดนะครับการนำเข้านะครับสินค้าจากต่างประเทศคนก็จะลดการซื้อสินค้าและบริการลงเนาะก็เป็นกลยุทธ์นะครับที่รักษาผลประโยชน์ของประเทศให้ได้นะครับอันนี้คือภาษีทางอ้อมนะครับก็ลองไปดูเนาะว่ามีภาษีอะไรบ้างนะครับก็บอกอีกครั้งหนึ่งว่ากูไม่ได้เจาะลึกนะครับว่า ภาษีต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมันคืออะไรอย่างไรแต่ว่าก็มีในข้อสอบบางจุดที่ให้เราเนี่ยนะครับได้เลือกว่าภาษีต่างๆเหล่านี้นะฮะมันเป็นอะไรยังไงเล็กๆน้อยๆนะครับก็ลองไปดูเพิ่มเติมนะครับในชีตนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการสอบ final นะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ